สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile ช่วงนี้ครับต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ มีมือถือเปิดตัวใหม่ครับ ก็จะเป็นรุ่น Realme Note ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ Note ห้าสิบ ราคาจำหน่ายนะครับจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สี่พันทอนหนึ่งบาท จะมีจุดดีจุดเด่นยังไงครับ ไปชมรีวิวกันได้เลย
สำหรับไฮไลท์วันนี้ อย่างแรกครับเราก็จะมาแกะกล่องดูของแถม มาดูเรื่องสเปคหน้าจอแสดงผล ระบบปฏิบัติการ สเปคกล้องถ่ายรูปงานวิดีโอ นำโทรศัพท์ครับไปทดลองถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ แล้วก็นำรูปนำวิดีโอครับมาให้เพื่อนๆได้ชมว่าสวยหรือเปล่า การทดลองความทนแบตเตอรี่ครับเปิด YouTube ทิ้งไว้ เราจะดูว่าแบตเตอรี่วูบหรือเปล่า การทดลองชาร์จแบตเตอรี่ สิบห้า นาที ก็จะดูความเร็วในการชาร์จ ทดลองฟังเสียงกระดิ่งหรือว่าลำโพง ทดสอบสปีดอินเทอร์เน็ต คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ มาครับมาเริ่มดูรีวิวกันได้เลย มาครับอย่างแรกเลยเราจะมาแกะกล่องดูของแถม สำหรับเจ้า Realme Note ห้าสิบ มาพร้อมกับกล่องสีเหลืองตัวหนังสือสีดำ มีชื่อรุ่นอย่างชัดเจนครับ Realme Note ห้าสิบ ด้านใต้ของกล่องครับก็จะโฆษณา จุดเด่นของรุ่นนี้ครับ จอขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว กล้องหลังความละเอียด สิบสาม ล้าน เอ ไอ Camera เครื่องบางเพียง เจ็ดจุดเก้าเก้า มิลลิเมตรครับ Ultra Slim ชิปเซ็ตครับก็จะเป็น แปด core ชิปเซ็ต มาครับมาเริ่มแกะกล่องดูของแถมกันเลย ก็จะไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับตรงนี้ อย่างแรกที่เห็นครับก็จะเป็นเคสใสออกโทนสีดำๆ ขอบของเคสใสครับยกขึ้นมาจากโมดูลกล้องนิดหน่อย นี่ครับมาลองใส่เคสดูกันเลย การจับการถือครับไม่ลื่นมือ ส่วนมากเคสใสครับการจับการถือจะติดมืออยู่แล้ว นี่ครับเคสใสจะยกขึ้นสูงกว่าเลนส์กล้อง เวลาเราวางครับจะไม่เสียดสีกับพื้น มาดูของแถมต่อมาครับก็จะเป็นเข็มจิ้มซิม นี่ครับเข็มจิ้มซิม ต่อมาครับก็จะเป็นหัวชาร์จ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ สิบ วัตต์ ก็ถือว่าครับเป็นหัวชาร์จทั่วๆไปยังไม่ใช่ชาร์จเร็ว สิ่งที่แถมอีกอย่างหนึ่งครับก็คือสาย Data นี่ครับก็จะเป็น ยู เอส บี เอ เสียบเข้ากับหัวชาร์จ อีกด้านหนึ่งครับก็จะเป็น Type C เพื่อเสียบกับก้นชาร์จโทรศัพท์ สรุปของทั้งหมดภายในกล่องครับก็จะเป็นตัวเครื่อง หัวชาร์จ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ สิบ วัตต์นะครับ ต่อมาก็จะเป็นสายชาร์จแบบ Type C ต่อมาก็จะเป็นเคสใสครับออกโทนสีดำ อ่อนนุ่มครับไม่เหลืองง่ายสำหรับโทนสีดำ ต่อมาก็จะเป็นเข็มจิ้มซิมแล้วก็คู่มือครับ อีกอย่างหนึ่งครับหน้าจอติดฟิล์มใสมาเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าของแถมค่อนข้างที่จะครบเครื่องครับ ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่ม ก็ถือว่าของแถมครบครับ จบที่งบ สี่พัน บาทแน่นอนสำหรับรุ่นนี้ ต่อมาครับมาดูรูปร่างหน้าตาและก็ความสวยงาม วันนี้ครับเราได้มาทั้งสองสี ก็เรียกกันง่ายๆเลยครับก็คือสีฟ้าและก็สีดำ การดีไซน์ฝาหลังของ Realme Note ห้าสิบ ฝาหลังทำมาจากพลาสติกสำหรับลวดลายของฝาหลังครับก็จะมีแบ่งอยู่สองชั้น ชั้นบนครับก็คือ ก็จะวางเลนส์กล้องไว้อยู่ที่สองเลน อีกวงหนึ่งครับก็จะเป็นวงของแฟลช แอล อี ดี พอเจอแสงครับส่วนด้านบนจะประกายวิบวับออกที่จะเงา นี่ครับออกประกายวิบวับเมื่อเจอแสง ส่วนท่อนด้านล่างครับก็คือที่จะออกโทนด้านๆครับ เมื่อเจอแสงก็มีประกายวิบวับเช่นเดียวกัน ก็จะคล้ายๆกับเกล็ดเม็ดทรายเล็กๆ ในเรื่องความสวยงามความหรูหรา ลองมองลองพิจารณาดูครับว่าสวยหรูหราแค่ไหน มุมมองของแต่ละท่านครับไม่เหมือนกัน ส่วนตัวครับมองว่าสวยแต่ยังไม่ถึงขั้นกับหรูหราครับ ตามงบประมาณเลย รุ่นนี้ครับยังเป็นจอติ่งแบบหยดน้ำ ยังไม่ใช่แบบกล้องหน้าที่อยู่ใต้จอ มาดูขอบด้านบนของเครื่อง ขอบของตัวเครื่องครับก็จะโค้งมน ไม่มีช่องไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับสำหรับรุ่นนี้ วงกลมด้านหลังของโมดูลกล้องครับยกขึ้นมาจากฝาหลังนิดหน่อย ไม่สูงมาก ด้านขวาของเครื่องครับก็จะเป็นปุ่มเร่งเสียงลดเสียง และก็ปุ่ม power ครับหรือว่าปุ่มเปิดปิดเครื่อง จะเป็นปุ่มเดียวกันกับปุ่มสแกนลายนิ้วมือ ส่วนด้านล่างของเครื่องครับก็จะเป็นช่องลำโพงนี่ครับช่องลำโพง แล้วก็ตูดชาร์จครับหรือว่าพอร์ตชาร์จแบบ Type C ช่องไมค์สนทนาและก็ช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร สำหรับถาดซิมรุ่นนี้ครับจะอยู่ด้านซ้ายของเครื่อง เดี๋ยวเราจะมาลองจิ้มสล็อตซิมดูนะครับว่าใส่ได้กี่ซิม ถาดซิมครับก็จะมีอยู่สามช่องใส่ซิมหนึ่งใส่ซิมสองอีกช่องหนึ่งครับก็จะเป็นช่องใส่ เอส ดี card หรือว่าช่องใส่เมม นี่ครับพอใส่ซิมเสร็จเสียบกดเข้าไปได้เลย มาดูน้ำหนักของตัวเครื่องครับตามสเปคเลยหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกกรัม ลองชั่งจริงๆครับได้หนึ่งร้อยเก้าสิบกรัม เครื่องบางเพียง เจ็ดจุดเก้าเก้า มิลลิเมตร ยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดสอง มิลลิเมตร กว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเจ็ด มิลลิเมตร ก็ความยาวครับก็จะยาวตามขนาดของหน้าจอ ก็ถือว่าเป็นมือถือที่บางเบาจับถือง่ายครับสำหรับรุ่นนี้ ต่อมาครับมาดูทางด้านหน้าจอแสดงผลสำหรับเจ้า Realme Note ห้าสิบ ขนาดของจอแสดงผลครับ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี จอภาพครับยังเป็นติ่งแบบหยดน้ำเดิมๆ แต่ติ่งของ Realme ครับก็จะแคบลง คล้ายๆกับตัว U ว่า Infinity U พื้นที่หน้าจอค่อนข้างเยอะครับ ขอบจอไม่ค่อยหนา ก็จะประมาณครับ เก้าสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่อง ในเรื่องความละเอียดหน้าจอครับให้มาอยู่ที่ เอช ดี Plus แดงสี สิบหกจุดเจ็ด ล้านสี อัตรา refresh rate หน้าจอครับจะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ สามารถเลือกได้ครับว่าจะตั้ง หกสิบ เฮิรตซ์เดิมๆ เพื่อที่ประหยัดพลังงาน ว่าจะตั้งเป็นอัตโนมัติครับ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ก็แนะนำครับซื้อมาใช้ทั้งทีจัดเต็มเลยครับ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความสว่างหน้าจอครับเมื่อเล่นกลางแจ้ง ยิ่งสูงก็ยิ่งดีครับ สู้แดดได้ดีหรือเปล่า นี่ครับ ค่าความสว่างสูงสุดครับจะอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ นิต นิตก็คือค่าความสว่างของหน้าจอครับ ยิ่งสูงก็ยิ่งดี มาครับมาดูพื้นฐานการตั้งค่าหน้าจอ ในการปรับธีมมืดธีมสว่างครับปรับได้ปกติ การปรับขนาดตัวอักษรก็สามารถเลือกปรับตั้งค่าได้ให้ใหญ่ให้เล็ก ตามมุมมองของสายตาเรา ที่ชอบครับก็คือมาดูครับท่าทางการสัมผัสสำหรับ Realme Note ห้าสิบ สามารถปรับตั้งค่าปุ่มกดกลับครับ อยู่ฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งขวา ส่วนตัวครับแอดมินชอบใช้ฝั่งขวา นี่ครับเราก็ปรับตั้งค่าให้อยู่ฝั่งขวาได้เลยเราจะปรับตั้งค่าแบบท่าทางเป็นแบบคล้ายๆกับของ iPhone ก็สามารถเลือกปรับตั้งค่าได้ครับสำหรับจุดนี้ มาครับมาลองเลื่อนฟีดของ YouTube นี่ครับความเร็วหน้าจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ก็จะได้ประมาณนี้นี่ครับ ถือว่าทัชสกรีนค่อนข้างลื่นนะครับตรงนี้นี่ครับ ก็ถือว่าค่อนข้างลื่นดีครับ มือถือราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เล่นโซเชียลทั่วๆไปได้สบายๆเลย นี่ครับมาลองเข้าแอป TikTok ดู เนื่องจากเป็นมือถือที่จอขนาดใหญ่ มุมมองคลิปในแนวตั้งครับค่อนข้างที่จะกว้างสบายตาดี นี่ครับการเลื่อนคลิปต่อคลิปทำให้เราดูง่ายครับ ขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น เล่นได้สบายๆครับสำหรับ TikTok ต่อมาครับมาดูทางด้านกล้องถ่ายรูป มาดูทางด้านกล้องหลังครับ กล้องตัวหลักอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล ก็จะมีเลนส์ช่วยครับ ศูนย์จุดสาม ล้านพิกเซล เลนส์ depth ครับช่วยวัดระยะ กล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล ส่วนตัวมองว่าสเปคกล้องน่าจะดีกว่านี้ มาครับภาพจะสวยไม่สวยแค่ไหนครับ มาดูตัวอย่างรูปถ่ายที่ได้จากกล้องหน้าและก็กล้องหลัง รูปแรกครับเป็นรูปถ่ายที่ได้จากกล้องหน้าในโหมดปกติ สีผิวของใบหน้าครับดูเนียนขาวไหลริ้วรอย แต่ความละเอียดกล้องครับ ห้า ล้านพิกเซลก็จะได้ประมาณนี้ มาดูอีกรูปครับก็จะเป็นรูปถ่ายจากกล้องหน้าในโหมดปกติ ถ้าเพื่อนๆครับไม่เน้นความละเอียดกล้อง ไม่เน้นความคมชัด ถ่ายแล้วโพสต์ลงได้เลย เน้นความหล่อความสวยแนว beauty beauty หน่อย ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เลยครับสำหรับ Realme Note ห้าสิบ อีกรูปครับเป็นรูปถ่ายหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าโหมดบุคคล การตัดขอบต่างๆครับถือว่าพอใช้ได้ จะสวยไม่สวยครับลองพิจารณาดู มาครับมาดูตัวอย่างรูปถ่ายที่ได้จากกล้องหลัง กล้องหลังรุ่นนี้ครับความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล โดยปกติครับราคานี้ส่วนมากจะให้มาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แต่รุ่นนี้ครับให้มาแค่ สิบสาม ล้านพิกเซล ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้ ก็จะเป็นตัวอย่างดอกไม้ในมุมต่างๆนะครับตรงนี้ ก็ถือว่าถ่ายออกมาพอใช้งานได้ มาดูอีกรูปครับก็จะเป็นรูปไก่ย่างถ่ายออกมาก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ สีสันยังไม่สดเท่าที่ควร มาดูอีกรูปครับก็จะเป็นรูปถ่ายเครื่องเล่น สีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีสันไม่ผิดเพี้ยนครับ แต่ความคมชัดดูแล้วยังน้อยไปหน่อย อีกรูปครับเป็นรูปการเปรียบเทียบระหว่างโหมดปกติ โหมดกลางคืน แล้วก็เปิดแฟลชถ่ายครับในที่แสงน้อย ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย มาดูอีกรูปครับเป็นการถ่ายเหรียญระยะใกล้ ความคมชัดต่างๆครับก็ได้ประมาณนี้เลย มาดูอีกรูปเป็นการถ่ายเอกสาร ถ่ายตัวหนังสือเล็กๆ ถึงแม้จะไม่คมชัดมากครับ แต่ก็อ่านรู้เรื่อง นี่ครับตัวหนังสือที่อยู่หลังกล่องก็จะได้ประมาณนี้เลย ต่อมาครับดูทางด้านระบบปฏิบัติการสำหรับเจ้า Realme Note ห้าสิบ รันมาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบสาม ยังไม่ได้ Android สิบสี่ นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็มารอลุ้นกันครับว่าให้ Realme อัปเกรด Android สิบสี่ มาอีกทีนึง ต่อมาครับมาดูทางด้านหน่วยความจำ แรมให้มาอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์ สามารถปรับตั้งค่าการขยายแรมได้อีกครับ สี่ กิกะไบต์ รวมเป็น แปด กิกะไบต์ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลหรือว่า ROM ครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สามารถใส่เมมโมรี่การ์ดเพิ่มได้อีกครับ สูงสุดจะอยู่ที่ สอง เทราไบต์ มาดูทางด้าน ซี พี ยู หรือว่าชิปเซ็ต Realme Note ห้าสิบ ชิปเซ็ตจะใช้เป็นตัว Unisoc ที หกหนึ่งสอง Octa Core จี พี ยู จะใช้เป็นตัว Mali จี ห้าเจ็ด จะดีไม่ดีไงครับ เรามาดูผลทดสอบคะแนน AnTuTu คะแนนรวมจะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบสอง คะแนน ก็ถือว่าครับเป็นมือถือที่เน้นโซเชียลทั่วๆไป สำหรับเพื่อนๆบางท่านครับที่ต้องการซื้อไปเล่นเกม หรือว่าให้เด็กเล่นเกม ก็สามารถเล่นได้ครับ ปรับตั้งค่าต่ำๆ
มาครับมาลองความเร็วในการสแกนนิ้วนะ สแกนนิ้วครั้งที่หนึ่ง สแกนนิ้วครั้งที่สอง สแกนนิ้วครั้งที่สาม นี่ครับทำได้อย่างรวดเร็วครับสำหรับการสแกนนิ้ว มาครับมาทดลองสแกนใบหน้านะ หนึ่ง ปลดล็อกใบหน้าครั้งที่สอง ปลดล็อกใบหน้าครั้งที่สาม ครับปลดล็อกลายนิ้วมือแล้วก็ใบหน้าครับทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ
ต่อมาครับมาดูทางด้านงานวิดีโอกล้องหน้าและก็กล้องหลัง
ครับตอนนี้เป็นการถ่ายวิดีโอจากกล้องหน้าครับของ Realme Note ห้าสิบ นะครับ ถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ คุณภาพของคลิปก็จะประมาณนี้นะ ยังไม่ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ นะครับ นี่สีสันก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ยืนอยู่นิ่งๆนะครับ ตอนกลางวันนะประมาณเก้าโมงเช้านะตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ยื่นไปประมาณสุดแขนครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะ ได้ยินเสียงชัดไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ลองเดินช้าๆดูนะครับ เดินช้าๆดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ดูสีสันของเครื่องเล่นด้านหลังครับ เป็นการทดลองไมค์ไปด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ได้ยินเสียงชัดไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สีผิวก็ได้ประมาณนี้นะ มาดูคลิปจริงนะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ครับตอนนี้เป็นการถ่ายวิดีโอจากกล้องหลังนะครับ เป็นดอกเฟื่องฟ้านะ ถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ นะครับ Realme Note ห้าสิบ นะครับ คลิปภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับยืนนิ่งๆนะครับ เวลาประมาณเก้าโมงเช้านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ได้ยินเสียงชัดไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เดินช้าๆนะครับ ดูสีสันของเครื่องเล่นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ วิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับ Realme Note ห้าสิบ นะครับ ดูสีสันของเครื่องเล่นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เดินช้าๆนะครับ กล้องไม่มีการสั่นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์
ต่อมาครับมาลองฟังเสียงกระดิ่งหรือว่าลำโพง
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. Getting step by step, the clock is ticking. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will.
มาสรุปเรื่องลำโพง เสียงดังฟังชัดใช้ได้เลยครับ ส่วนมากครับลำโพงตัวเดียวเสียงก็จะได้ประมาณนี้ ต่อมาครับมาดูระบบชาร์จและก็แบตเตอรี่ สำหรับแบตเตอรี่ครับให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบ วัตต์ ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างน้อยครับสำหรับรุ่นนี้ให้มาแค่ สิบ วัตต์ มาครับมาลองชาร์จดูสัก สิบห้า นาที ก่อนการชาร์จครับแบตเตอรี่มีอยู่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราก็จะจับเวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับสำหรับวันนี้ขนาดชาร์จครับก็จะมีคล้ายๆกับมินิแคปซูล แจ้งเตือนสถานะกำลังชาร์จครับอยู่ที่บนกล้องหน้า มาครับไปอย่างรวดเร็วเลย มาสรุปผลการชาร์จ สิบห้า นาทีแบตเตอรี่จาก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์สรุปชาร์จที่ สิบห้า นาทีได้แบตเตอรี่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ครับตรงนี้ ก็ถือว่าไม่เร็วมากไม่ช้ามากครับ ชาร์จปกติโดยทั่วๆไป ต่อมาครับมาทดลองความทนแบตเตอรี่ ตามสเปคเลยครับแบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์การทดลองครับเป็นการทดลองแบบบ้านๆง่ายๆ ก็คือเปิด YouTube ทิ้งไว้ ก่อนเปิดครับแบตเตอรี่มีอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปรับค่าแสงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ปรับ volume เสียงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ไปอย่างรวดเร็วเลยครับ ผ่านไป หนึ่งชั่วโมง สอง นาที แบตเตอรี่จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ลดลงเหลือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าทนใช้ได้เลยครับสำหรับแบตเตอรี่รุ่นนี้ ต่อมาครับเราจะมาทดสอบสปีดอินเทอร์เน็ตสำหรับเจ้า Realme Note ห้าสิบ รองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ หรือว่า Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ที่บ้านได้สบายๆครับ ผลทดสอบที่ได้ครับ สองร้อยสามสิบ เมกะไบต์ per sec ก็ถือว่าทดสอบได้ออกมาค่อนข้างสูงครับ รับ Wi-Fi ค่อนข้างดี ต่อมาครับเรามาดูจุดเด่นของรุ่นนี้ ถึงแม้จะเป็นเครื่องราคาถูกครับ ยังสามารถกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้า สี่ ก็จะกันพวกละอองน้ำละอองฝนได้ชั่วคราวครับ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Tira Mobile หน่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ